เชฟแซมเอิ้นหมู่กินหมูกะทะแหน่เชฟแซม
มาเด้อกินข้าวกินน้ำครับ แซ่บ
พี่น้องว่าการกินหมูกะทะนี่ เฮาใช้เตาไฟฟ้า หรือว่าเฮาใช้เตาถ่าน อันใดมันสิแซ่บกว่ากันพี่น้องจ๋า อุ๋งอิ๋ง สำหรับส่วนตัวอุ๋งอิ๋งคิดว่า อันใดก็ได้ที่มันง่ายๆ แต่เชฟแซมลาวบอกว่า ถ้าใช้หม้อเตาถ่านมันจะแซ่บพะนะ หมูกะทะ เชฟแซมเอิ้นหมู่กินหมูกะทะแหน่เชฟแซม
มาเด้อ กินข้าวกินน้ำครับ แซ่บ สู้แล้ว น้ำหยด
เอาชิมมึงดู เชฟแซม
โอ้ เป็นตาฮ้อนนะ
เอา
สิชิมเนี่ย เห็นเองสิแซ่บเนาะ
เอา ตามใจชอบ เป็นไง อย่ากินเบิดก่อนเด้อ
นัว
นัวบ่ โอ้ย บ่แตกเนาะอันนี้เนาะ ดี เอาอีกจักตอนดู
เต็มปากก็มันมาดู
ปาด พี่น้อง
ครับ
ปาด คือแตกออกค่ะแท้ น้ำจิ้ม
โอ้โห อันนี้
สุกไปนี่
โอ้ย ตำเข้าไปโลด ตะดิบยังกิน
ฮะ
ตะดิบยังกินเนาะ
จักแล้ว ย่านมันบ่สุกเนาะ
เอาเนาะ
ว้า
ตำเข้าไปโลด รุ่นนี้เขาบอกเพิ่นบ่เอาแล้วรุ่นนี้ มันส่งกลับ เป็นไง
จ้ะ ร้านไหนน่ะ อันชั่วเลยเนาะ
โอ้ย บ่ได้อัน จำชื่อร้านบ่ได้
ร้านนี้ อันนี้สุกไป
เห็นเขาขายอยู่ข้างร้านดูด เห็นเขาขายอยู่ข้างอันรถดูดซ่วมก็เลยซื้อมา
ปลาดอลลี่ ย่านมันบ่สุก เดี๋ยวเด้อ พี่น้อง อย่ากลืนน้ำลายนำ
กินทาได้มันก็บ่เฮ็ดให้งามขึ้นดอก
มา มา มา
ผู้หายเขาก็ ท่าทางคือท่าทางอะเฒ่า
ที่มันก็สุกไป
พ่อไปนี่ เออ